ฉันใช้เวลาที่เหลือพิสู่ดีคนข้างหลังถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝานันบาังรั้งที่ทอดแต่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเธอฉันใช้เวลาที่เหลือพิสู่ดีคนข้างหลังถึงไม่เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝานัน ที่ทอที่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเธอฉันมีความคิดกับทรงมือและรองเท้าบางทั้งชีวิตจะคิดไกลใจปวดร้าวจะไม่ขอพอในฉันได้ดีอย่างใครเขาถึงเวลาจงหลงนอนและพร้อมลุยในยามเช้าฉันยังจำได้ดีย้อนเวลากลับไปก็สองปีที่แล้วบัลลรฉันยังไม่มีฉันมีความฝันความหลังฉันเันตอฝันฉันทำมาทุกวิธีฉันยังจำได้ดี ด,ดฉันทำมาทุกวิธีวันจึงไล้รองอลงสตอวบี่ปากคุยตนแล้วก็เป็นนี่รู้ักคนโตก็เลยเป็นพี่กูดำพันมากับเพลงกูเลนเต็มที่กูเดินมาก,กับเพลงเรื่องไม่ดีเก็บเองก็กระโดดขึ้นแอบเพลนกูจะไม่ยอมให้ใครมาแทนฉันใช้เวลาที่เหลือไปสูเดกคนข้าง,งห,หลังถึงแม้เหนื่อยล้วก็ยังคงเดินตามฝันบางรั้งที่ท้อต่ฉันสะดุดทางเดิน ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชอฉันใช้เวลาจะเลือกทีสู้ด้คนข้างล่างถึงแม้เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝันบางครั้งที่ท้อแต่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเชอ มันจะไม่เป็นแค่ฝันฉันได้เดินทางมาไกลสองมือก็ไม้ยปะจะเชื่อใน,นสิ่งที่หวังฉันได้พิสูจน์ตามใจถึงมันจะเหนื่อยกาแต่ก็มีคนรอข้างหลังแล้วก็เชื่อใน,นสิ่งที่ฝันแล้วก็เชื่อใน,นสิ่งที่ฝันพเพราะเฮียนี่แหละคือฉันอ๋อ oh. กูออกจากบ้านมาพร้อมน้ำตาของพ่อกับแม่กูตีรถขึ้นมาจากใต้มาอยู่เมืองกรุงกูว่ามันทางกูแต่ไม่เป็นดังหวังเพื่อคนข้างหลังกูเลยต้องห้ามตายแต่ในความสำเร็จยังมีคนรอด,ดูกูอีกมากมายวันนั้นและน้องที่พ่อของ ผมแทบจับกับพ่อกูเดินออกมาจากบ้านไม่รู้วันไหนกูไปไม่กลับกูไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของคนข้างหลังที่คอยมาผลักดันกูกูเอาแต่ตัวของกูกูมีเหตุผลของกูในเมื่อกูเลือกของกูกูคิดอย่างเดียวคือต้องทําให้ตีเอาถ้วยรางวัลได้ชูจะทําให้รู้ว่าตัวกูมีดีเดินออกจากบ้านกูรู้อุปรสรรคข้างหน้าอย่างไงก็มีไม่ทิ้งน้ำตาพ่อแม่ฟรีๆอย่างไรสักวันแม่คงเจอ ทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเินฉันใช้เวลาที่เหลนอไปสู่ดีคนข้างล่างถึงไม่เนื่อยล้ถก็ยังคงเดินตามฝันบวังทั้งที่ทอที่ฉันสะดุดทางเดินแต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงใครจะด่าก็ตามเิน เงินน้อยดูใช้ไม่หมดเจ้าว่าเธอไม่ไหวคนเดียวเธอใจความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยโดนใจสะอาดแต่สิ่งนี้เธอไม่ไหวองค์ฉันเดียวเธอมาแล้วเธอหลงรักความเดิมที่วัยรุ่นตายแล้วทั้งคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้